สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พาลุยป่าเด้อค่ะมื้อนี้ หลังจากที่รับปากพี่น้องไว้หลายคลิปแล้วว่าสิพาเข้าป่าเข้าป่า มื้อนี้ได้โอกาสดีก็เลยพาเข้ามาป่าค่ะพี่น้องโอ้ฮ้อนขนาด ถืออาวุธมานำค่ะ ถือพัดค่ะพี่น้อง ก็ซ้อสิขึ้นมาฮอด มื้อนี้อุณหภูมิอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดค่ะไคกว่าเมื่อวานนี้อยู่เมื่อวานนี้ ร้อยหกค่ะมื้อนี้อยู่ เอ่อเก้าสิบเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะในช่วงบ่ายโมงซ้ำกันค่ะเมื่อวานนี้บ่ายโมงอยู่ร้อยหกมื้อนี้อยู่เก้าสิบเอ็ดเป็นนิมิตหมายที่ดีค่ะพี่น้องอากาศเริ่มเอ่อ temperature กำลังเริ่ม drop แล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าจูแต่ว่า temperature จูลี่ตอนนี้พุ่งปี๊ดเลยค่ะฮ้อนหลายค่ะพี่น้องหน้าแดงหุ้นๆอยู่ความดันขึ้นค่ะดูในป่าเบิ่งเด้อค่ะสิให้เบิ่งนี่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวจูลี่ให้เบิ่งรอบๆเด้อค่ะอยู่ในป่าค่ะตอนนี้บ่ทันได้พ้อหยังดอกค่ะลมก็บ่มีกำลังฮ้อนระอุได้ที่เลยค่ะก็ส่วนสิย่างขึ้นมาฮอดนี่ลิ้นลิ้นห้อยค่ะพี่น้องหูตูบลิ้นห้อยค่ะก็ส่วนสิขึ้นมาฮอดพี่ได้หืมฮ้อนคักค่ะถ้าปกติธรรมดาค่ะถ้าอากาศบ่แม่นอันยามฮ้อนนี่ก็สิไคอยู่ค่ะช่วงนี้มันเป็นยามฮ้อนมาเลยฮ้อนคักค่ะอากาศอากาศเอ่อออกซิเจนเอ่ออิหยังก็เขาเอิ้นน่ะบางค่ะพี่น้องบาง <laughs> ออกซิเจนบางค่ะมันเลยเฮ็ดให้เมื่อยให้ฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะไปค่ะรอกันต่อค่ะตอนนี้บ่ทันได้เห็นอิหยังเด้อค่ะบ่ทันได้มีหยังมีแต่เสียงนกล่ะค่ะเสียงนกแจ้วๆอยู่เอาออกซิเจนส่วนโตมานำค่ะพี่น้องนี่พัดวีอยู่นี่ค่ะออกซิเจนส่วนโตค่ะพี่น้องฮ้อนคักแล้วอุ เนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ฮ้อนขนาดเด้อค่ะ จูลี่มาเลาะหาเบิ่งเห็ดซื่อๆดอกค่ะพี่น้องเพราะว่าเห็นทางอื่นเพิ่นเก็บเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ เห็นทางอื่นเพิ่นเก็บเห็ดแล้วก็ มีเพื่อนเพื่อนเม่นเข้ามานำเพิ่นบอกว่า ใกล้สิ ได้เก็บเห็ดแล้วยังจูลี่เพิ่นก็เม่นเข้ามาเนาะพี่น้องจูลี่ก็เลยพามาเลาะเบิ่งซื่อๆค่ะบ่คิดว่าสิมาพ้อดอกมันแห้งคักค่ะพี่น้อง ทั้งร้อนทั้งแห้ง ฝนก็บ่ทันได้ฝนก็บ่ตกโดนเติบแล้ว ช่วงนี้ค่ะ กำลังหน้าร้อนเนาะค่ะ พอดี เอฟ ซี ถามมาจูลี่ก็ พาขึ้นมาส่องเบิ่งซื่อๆนี่ล่ะค่ะ แล้วเบิ่งเอาเถาะพื้นแห้งกระดอเนาะพี่น้องเนาะ สิให้เบิ่งป่าบ่แม่นหยังดอกค่ะ นี่ บ่คือดอกเด้อค่ะ บ่คือเขาบ่ทันได้คือค่ะพี่น้องบ่ทันคือ คือสิซ้ำนี่ล่ะเบิ่งทรงน่ะ นั่งอยู่นี่ลมบ่มีจักน้อยค่ะพี่น้อง ลมบ่มี ฮ้อนก็ฮ้อน บ่มีหยัง แนมแล้วหาเบิ่งแล้วเลาะเบิ่งแล้วบ่ค่อยบ่มีหยังดอกค่ะช่วงนี้ พูดถึงตอนนี้ค่ะ อุณหภูมิจูลี่ก็ละกำลังระอุอยู่ค่ะพี่น้อง น้ำมันพายย้อยเป็นทางโยดโยดอยู่ค่ะ เนาะพี่น้องเนาะตั้งแต่ ตั้งแต่ฮ้อนๆมานี่พี่น้องตั้งแต่ฮ้อนๆมานี่เจ้าจูลี่ก็ บ่ได้ออกไปเฮ็ดคลิปทางใด โดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ รับปากพี่น้องไว้หลายเทื่อแล้วว่าสิพาเข้าป่าเข้าป่า มื้อนี้ก็เลยได้โอกาสพาพี่น้องมาเข้าป่านำกันนี่ล่ะค่ะ แล้วก็บ่พ้อหยังดอกค่ะพี่น้องจั่งที่ให้เบิ่งเนาะจั่งที่ถ่ายให้เบิ่ง แล้วก็จูลี่ก็สิ ย่างต่อไปเรื่อยๆล่ะค่ะ สิบ่โง่กลับทางเก่าเด้อค่ะจูลี่มาจากข้างหลังจูลี่ก็สิโง่คืนไปหน้า ย่างขึ้นไปฮอดถนนแล้วก็สิย่างโง่ลงบ้านค่ะเดี๋ยวถ้าเกิดพ้ออิหยัง ก็สิถ่ายให้เบิ่งไปเรื่อยๆเด้อค่ะแต่ว่า คือสิบ่เฮ็ดคลิปเดียวกันดอกค่ะสิเฮ็ดคลิปต่อจากนี้ไปเฮ็ดเป็นคนละคลิปเพราะว่าเดี๋ยวมันสิยาวโพดเนาะพี่น้องเนาะ ซั่นคลิปนี้ก็ ก็เสียไว้ส่ำนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่อีกคลิปหน้าค่ะซั่นก็คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจูลี่นั่งเซาเมียจะค้าวแล้วก็ให้มันเย็นๆลงจักหน่อยแล้วก็สิย่างต่อดอกค่ะพี่น้อง ซั่นละเนาะค่ะเนาะไปละค่ะบ๊ายบายอู้ฮ้อนคักค่ะพี่น้อง ฮ้อนเป็นตาตายค่ะพี่น้องไปละค่ะบ๊ายบาย